อีกหนึ่งเรื่องค่ะเข้าสู่ฤดูฝนแบบนี้ยุงเยอะค่ะทางด้านของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านซางจัดแรลลี่เอ็กซเรย์กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายในพื้นที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เพื่อลดจำนวนผู้ป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกค่ะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านซางตำบลขี้เหล็กอำเภอแม่ริมในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้นำทีม เอส อาร์ อาร์ ที สี่สิบห้า คนค่ะลงพื้นที่ร่วมกับผู้นำชุมชนอาสาสมัครสาธารณสุขหรือว่าพี่ๆอสมและเครือข่ายประชาชน แปดสิบ คนประชาสัมพันธ์รณรงค์ควบคุมป้องกันโรคไข้เลือดออกไข้ซิก้าไข้ชิคุนกุนยาโดยการกำจัดลูกน้ำยุงลายในพื้นที่ระบาดและพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคสามหมู่บ้านได้แก่หมู่ที่ สาม สี่ และ ห้า ตำบลขี้เหล็ก อำเภอแม่ริม โดยเฉพาะบริเวณโรงเรียนบ้านน้ำรินและวัดจำนวน ห้า แห่ง พร้อมแจกทรายอเบตให้ทุกครัวเรือนค่ะ โดยมีนายวีรศักดิ์เลิศพงศ์อดิศร สจ.แม่ริม เขต สอง ลงพื้นที่ร่วมรณรงค์ด้วยในครั้งนี้ค่ะ
ทางด้านของนางนฤชนรันเสวะผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านซางก็เปิดเผยว่าจากสถานการณ์โรคไข้เลือดออกในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ที่ยังคงรุนแรงและต้องเฝ้าระวังพบการระบาดมากที่สุดได้แก่อำเภอแม่อายเชียงดาวชัยปราการอำเภอเมืองและอำเภอแม่ริมจึงต้องเร่งรณรงค์เพื่อลดจำนวนผู้ป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกไม่ให้เกิน ห้าสิบ ต่อแสนประชากรตลอดจนมีเครือข่ายป้องกันควบคุมโรคติดต่อที่เข้มแข็งและทันต่อเหตุการณ์ สาม ทีมพร้อมให้ความรู้และเปิดให้ประชาชนนั้นมีส่วนร่วมในการป้องกันอย่างยั่งยืนในพื้นที่เป้าหมาย สาม หมู่บ้านของตำบลขี้เหล็กอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับ หลายๆพื้นที่